สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง พระปริตรสิบสองตำนาน ตอนที่เก้า
พานยักษ์ ตำนานที่แปด การป้องกันการทำร้ายจากยักษ์และอมนุษย์อื่นๆ อาตานาติยปริตรหรืออาตานาติยสูตรนั้นเป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับเทวดามิจฉาทิฏฐิผู้มีฤทธิ์ ใช้ฤทธิ์นั้นมารบกวนทำร้ายพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่หลีกเล้นอยู่ในป่าเพื่อหาความสงบความวิเวก เป็นกายละเอียดของอดีตมนุษย์ที่อยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าภูต อาจเรียกว่ามีบุญมากกว่าภูตก็ได้ เป็นหนึ่งในเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นล่างสุด ติดกับภพภูมิของมนุษย์ ยังไปมาหาสู่ติดต่อกับมนุษย์ได้ หรือบางพวก ก็มีที่อยู่บนพื้นมนุษย์ เป็นภพภูมิของยักษ์ พระสูตรนี้เป็นบทที่ใช้สวดในพิธีสวดพานยักษ์ เกี่ยวกับการป้องกันภัยจากยักษ์และไล่ยักษ์หรืออมนุษย์ที่สิงให้ออกด้วย ยักษ์ที่เราคุ้นเคยหรือรู้จักกันดีคืออาลวกยักษ์ ที่ปรากฏอยู่ในบทสวดพาหุง บทสวดสรรเสริญชัยชนะแปดครั้งใหญ่ๆของพระพุทธเจ้า และหนึ่งในหลายๆคำถามของอาลวกยักษ์เป็นที่มาของคฤหัสธรรมสี่ สัจจะ ธมะ ขันติ จาคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงตอบ ปุณณกยักษ์อยากได้อีรันทตีลูกสาวท้าววรุณนาคราชมาเป็นภรรยา ยอมไปนำหัวใจของวิทุรบัณฑิตมาให้ในนาคพิภพ เป็นเรื่องหนึ่งในสิบชาติที่พระพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญสัจจะบารมีเกิดเป็นวิทุรบัณฑิต ยักษ์ที่อยากรู้ก็มี ยักษ์ที่เป็นพาลก็มีเป็นมารก็มีไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็มี เพราะยักษ์ก็คืออดีตมนุษย์ ตอนเป็นมนุษย์เคยมีนิสัยหรือความเชื่อยังไง ตายไปเกิดในภพภูมิใหม่นิสัยหรือความเชื่อนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ยักษ์อาศัยอยู่บนพื้นมนุษย์ที่เราอยู่ ปกครองกันเป็นเมืองเป็นอาณาจักร เป็นภพซ้อนภพอยู่ ยักษ์มีมากมายหลายจำพวก ในมหาสมัยสูตรเรื่องเทวสันนิบาต การมาประชุมกันของเหล่าเทวดา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ป่าใหญ่ใกล้กรุงกบิลพัสในแคว้นสักกะ พร้อมกับพระภิกษุห้าร้อยรูป ซึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น พวกเทวดาจากโลกธาตุทั้งสิบมาประชุมกันเพื่อชมบารมีพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระภิกษุสงฆ์ตอนหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ยักษ์เจ็ดพัน เป็นภูมิเทวดา อาศัยอยู่ในกรุงกบิลพัส มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศ ยักษ์หกพันที่อาศัยอยู่ในเขาเหมวัต มีผิวพรรณต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพ มีรัศมีมียศ ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ตน ซึ่งมีผิวพรรณแตกต่างกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งหน้ามาสู่ป่าซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งภิกษุทั้งหลาย เรื่องยักษ์มีอยู่ในพระไตรปิฎกหลายที่หลายแห่งหลายตอนมีรายละเอียดชัดเจน ข้อความที่แสดงว่าเทวดาไม่ได้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมความดีทุกองค์ มีเทวดาที่เกะกะเกเรเป็นพาลด้วยคือ พวกบ่าวของมหาราชทั้งสี่องค์นั้น ต่างมีมายาล่อลวงโอ้อวดเจ้าเล่ห์คือ กุเตนดุ เวเตนดุ วิตุ วิตุตะ จันทนะ กามเศษ มาตาลีปัญจสิกขะเป็นต้น ข้อความนี้อยู่ในมหาสมัยสูตรทีฆนิกายมหาวรรคเช่นเดียวกัน หัวหน้าใหญ่ผู้ดูแลปกครองยักษ์ก็คือท้าวเวสสวรรณ เป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา คงทราบนิสัยความเป็นพาลของผู้ที่อยู่ในปกครองดี ทั้งยักษ์ส่วนใหญ่ ก็ไม่ชอบพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก เพราะสอนให้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเมรัยซึ่งตรงข้ามกับอุปนิสัยของยักษ์ที่ชอบฆ่าสัตว์จับกินเป็นอาหาร เพื่อป้องกันการรบกวนการทำอันตรายทำร้ายพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาจากยักษ์ ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงประชุมตกลงกัน กำหนดโทษของบริวารทั้งหมดว่า ถ้าใครฝ่าฝืนไปทำร้ายทำอันตรายไปเข้าใกล้หรือเบียดเบียนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้สวดสาธยายบทอาตานาติยปริต การป้องกันแห่งเมืองอาตานาติยะ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดใน สิบเอ็ด เมืองของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ที่ท้าวมหาราชทั้งสี่มาประชุมกันแล้ว จะต้องถูกลงโทษ คือไม่ได้รับความเคารพจากสมาชิก ไม่ให้เข้าที่ประชุม ห้ามเข้าราชธานีอารักกะมันทา ซึ่งเป็นเมืองหลวง ไม่มีใครแต่งงานด้วย ถูกบริภาษถูกทำร้าย ถูกกล่าวว่า ขบฏ ถูกกล่าวหาว่าขบฏ ถูกผ่าศีรษะ ออกเป็นเจ็ดเสียง มันเป็นเหมือนกฎหมายที่กำหนดข้อห้ามและกำหนดโทษของผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้ เมื่อได้ข้อตกลงนี้ท้าวมหาราชทั้งสี่พร้อมบริวารจำนวนมาก จึงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ในคืนวันหนึ่ง ในพรรษาที่สามหลังการตรัสรู้ธรรม กราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงรับอาตานาติยปริตนี้ ไว้ให้พุทธบริษัทสี่สวดสาธยายเพื่อป้องกันภัยจากอมนุษย์ ซึ่งรวมยักษ์ทั้งหลายด้วย พระพุทธเจ้าทรงรับไว้แล้วตรัสบอกแก่พระภิกษุในวันรุ่งขึ้น ถึงแม้พระสูตรนี้จะไม่ได้เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่พระองค์ก็ทรงยอมรับ และนำมาให้สงฆ์สาวก รับนำไปปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดความเลื่อมใสแก่อมนุษย์ เป็นการคุ้มครองรักษาตนให้ไม่ถูกเบียดเบียน มีความปลอดภัยและมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติธรรม แท้จริงแล้วเนื้อหาโดยรวมก็กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งท้าวมหาราชทั้งสี่มีความเคารพเลื่อมใสศรัทธา เริ่มตั้งแต่ ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า ผู้มีพระจักษุ มีพระสิริ พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั่วหน้า พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ชำระกิเลส มีความเพียร พระกกุสันทะพุทธเจ้า ผู้ทรงย่ำยีมารและเสนามาร พระโกนาคมนะพุทธเจ้าผู้มีบาปอันลอยแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ พระกัสสปะพุทธเจ้าผู้พ้นพิเศษแล้วในธรรมทั้งปวง พระอังคีรสะพุทธเจ้าผู้สักยบุตร ผู้มีพระสิริ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงแสดงธรรมนี้ อันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวง ทรงเห็นแจ้งแล้วตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ส่อเสียด เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความคลั่นคล้าม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อม พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้โคตมโคต ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความครั่นคร้าม ในพระไตรปิฎก มีการกล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ใกล้ชิดก่อนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราขึ้นไปหกพระองค์รวมเป็นเจ็ดพระองค์ ในบทสวดย่อ พระท่านจะสวด หรือกล่าวถึงพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์นี้ แต่ในบทสวดเต็ม จะมีกล่าวถึงพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ย้อนขึ้นไปจากพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา และก็อยู่ในบทสวดในพิธีสวดผ่านยักษ์ด้วย เนื้อหาในพระสูตรต่อไปได้อธิบายถึงอาณาจักรที่ท้าวโลกบาลทั้งสี่ดูแลปกครองคือท้าวทัตตรส ปกครองดูแลโลกทิศตะวันออก เป็นหัวหน้าของพวกคนทัน ท้าววิรุณปักษ์เป็นหัวหน้าพวกนาค ปกครองดูแลโลกด้านทิศตะวันตก ท้าวเวสสวรรณหรือท้าวกุเวนหัวหน้ายักษ์ดูแลปกครองโลกด้านทิศเหนือ ท้าววิรุณเป็นหัวหน้าของพวกกุมพันปกครองดูแลโลกด้านทิศใต้ ท้าวมหาราชทั้งสี่และบุตร นอบน้อมเคารพกราบไหว้พระพุทธเจ้า เนื้อหาตอนนี้ต้องการแสดงให้เหล่าบริวารที่เป็นพานเห็นว่า แม้หัวหน้าผู้ปกครองทั้งสี่ ยังเคารพยำเกรงพระพุทธเจ้า ดังนั้นขอให้ทุกตนเคารพยำเกรงพระพุทธเจ้า อย่าเบียดเบียนทำร้ายพระองค์หรือสาวกของพระองค์ เพราะ ไม่มีใครเอาชนะ พระองค์ได้ เนื้อหาตอนหลังสรุปว่าขอทำความเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยกายวาจาใจ ทั้งในที่นอนในที่นั่ง ในที่ยืนแม้ในที่เดินด้วย ในการทุกเมื่อสยเน อาสเน ฐาเนคมเนจาปิสัพพทา ขอพระพุทธเจ้าทรงคุ้มครองรักษาให้เป็นสุขสงบ สันโต พ้นจากภัยทั้งปวง มุตโต สัพพะพเยนะ พ้นจากโรคทั้งปวง สัพพะโรคะวินิมุตโต พ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพสันตาปวัชชิโต พ้นจากเวรทั้งปวง สัพพเวรมติกันโต ให้ทุกข์ดับสนิทเข้าสู่พระนิพพานนิพพุโต นอกจากนี้ยังขอให้เหล่าอมนุษย์ทั้งหลายรวมถึงหัวหน้าคือท้าวมหาราชทั้งสี่ปกป้องคุ้มครองให้พ้นภัย ให้อยู่ด้วยความสุข และต่อด้วยบทที่ว่าที่พึ่งอื่นของเราไม่มี พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธธัมโมสังโฆเมสรนังวรัง พระรัตนตรัยเป็นรัตนะที่สูงค่ายิ่งไม่มีรัตนะใดในโลกนี้หรือโลกสวรรค์มีค่าเทียบเท่า ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนัง พุทธสมัง ธัมมสมัง สังฆสมังนัตถิ และจบด้วยบทที่กล่าวว่า เพราะการทำความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สักกัตวา พุทธรัตนัง ธรรมรัตนัง สังฆรัตนัง ด้วยเดชของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอความทุกข์ภัยและโรคทั้งปวงของท่านจงพินาศไป ทุกขาพยา โรคา วูปสเมตุเต บทนี้เป็นเหมือนบทให้พรแก่ผู้ที่ถูก อมนุษย์เบียดเบียน คำว่าพานยักษ์ หมายถึงการสวดพระปริตรซึ่งคืออาตานาติยปริตรหรืออาตานาติยสูตรนี้เพื่อป้องกันหรือขับไล่อมนุษย์หรือยักษ์ที่เข้าสิงให้ออกจากร่าง ในอรรถกถากล่าวถึงพิธีไล่อมนุษย์หรือยักษ์ที่เข้าสิงมนุษย์หรือแม้แต่เข้าสิงพระให้ออกไป เริ่มด้วยให้รับศีลถ้าเป็นฆราวาส แล้วให้ทำบุญ มีการทำความสะอาดบริเวณวัด ปูอาสนะที่นั่ง จุดประทีปบูชาพระบูชาด้วยดอกไม้ของหอมถวายอาหารบิณฑบาตเป็นต้น และอุทิศหรือให้ส่วนบุญแก่อมนุษย์ที่เข้าสิงนั้น แล้วจึงสวดพระปริตรนี้ วิธีสวดให้ยักษ์ที่เข้าสิงออก ท่านกล่าวไว้ดังนี้ พึงประกาศให้รู้ ก็แต่ว่าพึงยืนอยู่ณที่นี้ แล้วกล่าวบริกรรมพระปริตร จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีพิธีกรรมพิธีการอะไร เพียงแต่สวดพระปริตรบทนี้เท่านั้นเอง มีรายละเอียดต่ออีกนิดหน่อยคือ ภิกษุผู้สวดอาตานาติยสูตรนั้น ไม่ควรเคี้ยวแป้งหรือเนื้อ ไม่ควรอยู่ในป่าช้าเพราะพวกอมนุษย์จะได้โอกาส ที่ทำพระปริตร ควรทำให้มีหญ้าเขียวชอุ่ม ปูอาสนะให้เรียบร้อยณที่นั้น และพึงนั่ง ภิกษุผู้กระทำพระปริตร ควรปิดประตูและหน้าต่างแล้วจึงนั่ง แวดล้อมด้วยมือเป็นอาวุธ คือไม่มีอะไรมีแต่มือ กระทำเมตตาจิตในเบื้องหน้าแล้วสวด ยักษ์หรืออมนุษย์เมื่อได้รับส่วนบุญ มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และกลัวการลงโทษจากหัวหน้าผู้ปกครองตามลำดับจนถึงท้าวเวสสวรรณหัวหน้าใหญ่ที่ทำผิดกฎกติกาหรือกฎหมายของเมืองยักษ์ และกลัวอำนาจจากพระภิกษุผู้มีฤทธิ์มีอิทธิวิธีด้วย จะออกจากร่างที่สิงนั้น พวกอมนุษย์กลัวพระพุทธเจ้า ที่จริงสัตว์ทุกหมู่เหล่า ไม่ว่ามนุษย์เทวดามารพรหมเคารพและกลัวพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เพราะ นอกจากท่านจะเป็นผู้มีคุณธรรมความดีมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจดำรงตนเพื่อประโยชน์ของชาวโลกแล้วท่านยังมีฤทธิ์ มีอิทธิวิธีมีอภิญญาความรู้ที่เหนือกว่าความรู้ของมนุษย์ปกติ ไม่มีใครต้านทานหรือเอาชนะได้ ดังคำกล่าวของหมู่เทวดาที่มาร่วมประชุมกันในเทวสันนิบาตที่ปรากฏในมหาสมัยสูตรว่าการประชุมใหญ่มีในป่าใหญ่ หมู่เทพก็มาประชุมกันแล้ว พวกเราทั้งหลาย ก็มาแล้ว สู่ที่ประชุมนี้ เพื่อเฝ้าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ซึ่งไม่มีใครเอาชนะได้เลย ถ้าเรายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นพระอรหันต์จะทำยังไง จึงจะไม่มีภัยจากอมนุษย์พวกนี้ คำตอบคือ ก็ รีบเร่งทำเขาสิ ทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ในระหว่างนี้ก็พยายามเข้าไปหาเข้าไปเฝ้าเข้าไปนอบน้อมพระรัตนตรัยภายในไปก่อน ทำยังไง ภายนอก มีพระหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาที่เคารพที่นับถือก็ติดตัวไว้ห้อยคอไว้ อย่างน้อยก็เป็นพุทธานุสติให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ส่วนภายใน ก็ทำตามบทสวดที่ว่า ขอทำความเคารพนอบน้อมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยกายวาจาใจ ทั้งในที่นอนในที่นั่งในที่ยืนแม้ในที่เนินด้วย ในการทุกเมื่อ จำได้ใช่ไหมบทนี้สยเนอาสเนฐาเนคมเนจาปิสัพพทา แท้จริงแล้วภาวะความเป็นพระพุทธเจ้าหรือ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้น รวมถึงพระธรรมและพระสงฆ์ด้วย อยู่ในกลางกายของมนุษย์เราทุกคนแล้ว เพียงแต่เราเข้าไปหาท่านเข้าไปทำความนอบน้อมแก่ท่าน ทำยังไง รู้ดีกันทุกท่านแล้วใช่ไหม ทำใจหยุดทำใจนิ่งที่กลางกายของเรายังไงล่ะ ทำทั้งสยเนอาสเนฐาเนคมเนจาปิสัพพทาคือทำทั้งในที่นอน ในที่นั่งในที่ยืนแม้ในที่เดินด้วย ในการทุกเมื่อ นั่นคือทำได้ในทุกอิริยาบถ ทั้งนั่งนอนยืนเดินทำได้ทุกเวลาทำได้ทุกสถานที่ เราหยุดใจได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะใจอยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว หยุดใจเมื่อไหร่ได้ชื่อว่าเป็นการนอบน้อมเป็นการแสดงความเคารพพระพุทธเจ้าเมื่อนั้น อีกทั้งเป็นการทำตัวเราให้เข้าถึงภาวะแห่งการเป็นพระพุทธเจ้าด้วย ครั้งต่อไปตำนานที่สิบ ยาวิเศษ ยาที่ไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินไม่ต้องทาแต่โรคหายได้ อย่าลืม ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ต่อเนื่องในทุกที่ทุกเวลาทุกอิริยาบถกันนะครับ